สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผม IceSeed นะและวันนี้ก็อยู่ในเกมอะไรวะเนี่ย No Man's Sky นะครับผมโอ้โหนะครับ เวอร์ตัวอะไรอะวี เอ้ยโย what the hell ปลาหมึกวีโคตรเฟี้ยวเลยดุบจับดุบจับเลยฮะ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำเราจะต้องกลับไป หาต้นตอครับว่า ยานของคนเนี่ย เขาคนนั้นอะที่เป็นเจ้าของยานอะไปอยู่ไหนแล้วก็เราจะหนีรอดไปจากที่ได้ยังไงนะครับผม โอเค หาสถานีอะไรสักอย่างด้วยนะครับ เลือกภารกิจการปรับ ภาพพื้นผิวกด EXC เนี่ยอ๋อเป็นเลือกภารกิจแบบนี้เหรอภารกิจรอง คือภารกิจรองจะเป็นพวก น่าจะเป็นแกดเจ็ตต่างๆ ใช่ไหม โอ้ nice อันนี้ก็สอนนะว่าเป็นยังไงปรับภาพเป็นแบบ อันนี้จะปรับเป็นแบบเหมือนกำแพงทำเป็นกำแพงได้อะไรอย่างนี้ได้นะฮะ แร่มีค่าช่วยให้สามารถขุดแร่มีค่าได้โดยใช้ ก็อาจจะมีแร่มีค่าอยู่ตรงพื้นดินอะไรอย่างนี้แล้วสามารถขุดลงไปได้ กดแท็บนะครับผมเพื่อติดตั้ง สร้างท่อแล้วก็เยลลี่นะครับผมมาสร้างเลยละกันอุ้ยสร้างนี้ไม่ได้ นะครับเยลลี่นะครับแล้วก็ท่อเดี๋ยวเอาไปหาคาร์บอนมาไปฆ่าสัตว์กันดีกว่า <laughs> แกตาย ฆ่าไอ้เจ้าวีก่อนเลยโดนกูแน่มาไอวีคุงแกไม่รอดแน่ ผมไปฆ่าวีแป๊บนึงนะครับ ถึงมันจะไม่จำเป็นแต่ว่าหมันไส้ไม่มีอะไรหรอก ไอ้น้ำนี่มัน โอ้ เฮ้ยกูจะตายเลยอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ G โอ้มากัด วีครับวีจีแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยวีมันเดินได้ จีเลย จีวีเลย เอาวีตาย ได้การใหม่เนื้อ เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวเชี่ยอะไรวะน่ะ เบเบดลูกข่างสถานฟ้าว่าต่อฟอก เบเบดครับเบเบด เบเบด W what ตายซะ ตายโอ้ ไปนู่นเลย หาคาร์บอนนะถึง ใครอุ้ย อย่าเด้อ เอาพืชเอา คาร์บอนจะเป็นพวกพืชเป็นพืชเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จัดเลยละกัน มันมีการอัปเกรดไอ้พวกนี้ด้วยแหละไอ้ปืนน่ะแต่ว่าเรายังอัปเกรดไม่ได้ตอนนี้นะครับเราต้องทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆก่อน มันต้องการคาร์บอนเท่าไหร่วะ2หลายอยู่นะ กดแท็บมาแล้วก็คาร์บอน2 ได้อีก2อีก1โอเคแล้วเราก็ไปประกอบ ปรับสภาพพื้นผิวนะครับ nice โอ้ nice ได้มาแล้ว นี่เห็นไหม มันจะขุดดินได้เห็นว่าเอาอ๋อ ผงซิลิเกน นะครับ SI ซิลิเกนโอเค ซิลิเกน เก็บเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไง อ๋อถ้าทำลายไอ้นี่แล้วเราจะไม่ได้แร่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมไม่ได้ ชิ ตีเหนียว กด G นะเพื่อ ไปหาทองแดงนะครับผมว่าต้องขึ้นยานว่ะ เฮ้ยนั่นใช่ปะ ผมว่าต้องขึ้นยานแล้ว นี่ไงบ่อแร่ทองแดง สกิล ขึ้นยานครับเดี๋ยวต้องขึ้นยานไป เพื่อไป ขับยานเลยขับยานเลย ไปแล้วตัวใครตัวมันแล้วเว้ยไปเลยวู้อ้าวหมดแล้วพลังงาน ไปเลยไปเลยไปเลย เจอแหล่งแรกแล้วครับ ไม่รู้ลงได้หรือเปล่า ปึ๊บลงเลย บุ้ม nice ไหนดูซิทองแดงนะเป็นยังไงกันนะนี่หรือเปล่า นี่หรอ ไม่น่าใช่นะตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องขุดลงไป นี่อะไรอ่ะต้องขุดด้วย แงบแงบแงบ ได้อะไรปะ เฟอร์ไลท์อย่างเดียว นี่หรือเปล่า ขุดไม่ได้ โอเคโอ้ยไอ้นั่นมันลอยเลยนะ ผมว่าตรงนี้แหละ เนี่ยมัน แร่ทองแดงอ่ะต้องขุดลงไปเลยเหรอวะ ปกติทองแดงมันไม่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนอ่ะ ไหนอ่ะ นั่นเหรอ อ๋อนี่ไงทองแดงเข้าไปข้างในเลย อ๋อมันอยู่ใต้ดินครับมันอยู่ใต้ดิน โอ้โหยากกว่าเดิมว่ะเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นแบบ ไง จะบอกมีแค่นี้ ขุดเลย ข้างล่างมีอะไรวะน่ะ ฮะ หอยหุ้มเกาะ what หอยตัวใหญ่ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย สัตว์ปริศนา โอ้นี่ไงนี่หลังแรกนะโอ้โหไม่อยู่ใต้ดินอย่างนี้เลย ทองแดงนะครับปกติแหล่งแร่บางพื้นที่มันจะเป็นแบบมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกเลยเว้ย แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งเนี่ย ปรับให้มันอยู่ใต้ดิน เอ้ยเจ๋งว่ะไม่ก็บางดาวอาจจะอยู่ อะไรวะนะ ไม่มีอะไรนะครับ นี่แล้วก็ที่ได้ อยากดูหอยอะครับผมอยากดูหอยอะครับ ขอดูหอยหน่อยชีขอดูหอยหน่อยสิ สักหน่อยนะ ไหนวะ หอยอยู่ไหนอะหอย หอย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  เหมือนมีเลยโอ้ย หอยเทพอยู่ไหนวะ มีแต่เนี้ยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะขายได้ราคานะไม่สนดูขโมยหมดละ <laughs> ว้าว Water Bill เหรอ Water Bill โอ้ยหอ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 ยเฮ้ยมันหอยหาย หอยหาย <laughs> โอ้ รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆอะเนี่ย แต่ว่าเราได้ไปต้องสร้างเครื่องผลิตแล้วครับต้องขึ้นไปข้างบนก่อนอย่างแรก เราสามารถเจาะขึ้นเป็นแนวระนาบได้นะครับ นี่เจาะไปเลย ไง มันดงบันไดบ้าอะไรไม่มีอะ ไม่มีคำว่าบันไดอะไรทั้งนั้นอะตรงนู้นก็มีของนะ ไปดูได้ เดี๋ยวต้องสร้างนี่ก่อนนะ ก็ยังสร้างไม่ได้ดีกว่า แบบนี้แล้วก็ เติมคาร์บอนเข้าไป กด E นะครับแล้วก็ใช้อะไรนะไอ้ copper นะครับผมทองแดง ไปครับ เริ่ม ได้49วัน ได้อยู่ครับ อันนี้เราก็รอครับ รอ process หอยใหญ่โอ้ shit วีไปไกลเลยไป มันตัววีป่ะวะใช่ป่ะ แล้วเราก็ได้ของดีเก็บไว้ในยาน เก็บไว้ที่ตัว โอเค หลังจากนั้นกด
Radiation protection
Z นะฮะ
falling.
ได้ดีป่ะเอ๊ะทำไมเครื่องมันอยู่ตรงนั้นปะ โอ้ nice เป็นคอมพิวเตอร์นะครับผมนี่ค้นหาเอกสารสำคัญ โอเคไม่พบ การอ้างอิงก่อนหน้านี้ในไซต์นี้การทดสอบ โซน่ายืนยันว่า ไซต์นี้เหมาะสำหรับการก่อสร้าง ใช่เหรอ มันเหมาะเหรอ นี่เราจะสแกนไปหนึ่งครั้งนะครับ มันมีอะไรเลย
Computer online.
เฮ้ยมีนี่หว่า ระบบบันทึกการใช้งาน มันมีด้วยเหรอ แล้วไงต่อกด E เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ ตามมาด้วยโอเคโอเคพายุซัดผ่านขี้ แต่วัตถุในการก่อสร้างเล็กน้อย เหลือน้อยไม่ใช่เล็กน้อย อะไรอะหลบพักใน ที่ปลอดภัยในขณะที่ขี้ต้องไป กลับ มาในไม่ช้าอะไรของมึงวะน่ะ รับทราบแล้วโอ้ยสร้างบ้าน what the fuck ระบบสร้างบ้าน โอ้โหมึงจะสร้างตรงนี้เลยเหรอ เรา ได้ระบบสร้างบ้านว่ะ เขาก็ให้เราลองเลยแล้วกันนะนี่มงไม้สร้างให้เรียบร้อย กดเมาส์หมุนไปหมุนมาได้นะครับผม นี่กดแกนเมาส์แล้วก็หมุนนะครับผมแกน X แกน Y อย่างเต็มที่ โคตรแจ่ม เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้นะลองดู นี่ โอ้ nice โอ้โหเป็นบุ๋มเป็นหลุมเป็นบ่อเลยให้เป็ด แต่ต้องใช้คาร์บอนนะครับ ผมจะลองสร้างบ้านแค่ชั้นเดียวพอนะครับ โอเค
Base computer online.
ไอ้นั่นมาพอดี คอมพิวเตอร์ออนไลน์แล้ว ไปดูสิโอ้ยกัมมันตภาพรังสีเต็มตัวเลย เข้าสู่ระบบการบันทึกของผู้ใช้ก่อนหน้านี้ ข้อมูลน่าจะเป็นรหัสเรา การก่อสร้างโดยส่วนมากคลีประสบความสำเร็จในการกอบกู้ข้อมูลที่สูญหายที่เสียหายจากบริเวณใกล้เคียงเย้ข้อมูลถูกบันทึกแล้วเริ่มต้นการค้นหาอุปกรณ์ที่อยู่ใต้ดินเพิ่มเติมเฮ้มีด้วยเหรอ มาดิ ใครก็ตามที่บันทึกข้อมูลพวกนี้ไว้เขากำลังสร้างเขาทำสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดฉันได้เข้าถึงข้อมูลของเขาและ บางทีฉันก็อาจจะสามารถเรียนรู้ จากความพยายามของเขาได้แปลว่า เอ้ยอะไรเครื่องวิเคราะห์สิ่งปลูกสร้างเยลูก็คือเป็นที่อัปเกรดอย่างนี้เหรอโมเดลปรับใช้ภาคสนามที่ช่วยได้กับบุคคลก็สร้างเปลี่ยนแปลงข้อมูลเทคโนโลยีเก่าหรือสิโอเค
Radiation protection falling.
น่าจะต้องการเอาไว้ เรียนรู้สิ่งก่อสร้าง ให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ป่ะท่อหนึ่งแล้วก็แมชั่น นะครับผม ขอเข้าไปในบ้านก่อนนะผมจะตายห่าละ
Radiation protection
โอ้ nice วู้
falling.
โอ้ย เกาะเกือบพังไง ขยายฐานของคุณได้รับแบบแปลนการก่อสร้าง นี่ครับ ไปที่เครื่องนะครับแล้วก็ เมทัล ต้องการใส่เมทัลบริสุทธิ์เข้าไปอ๋อแฟลชไดรฟ์บริสุทธิ์นะครับไปดูกัน เฮ้ยไม่ใช่ ใส่อะไรนะ เปิดได้บริสุทธิ์อันนี้ โอเคเราก็จะได้เป็น แม่ เมทัล <laughs> แม่เลยเหรอว้าว nice อันนี้จริงเราเอามาสร้างที่นี่ได้นะเอาเครื่อง นั่น โอ้อยู่ดีก็สวยกันนะ แต่ออกไปมัน กัมมันตภาพรังสีมันแบบ โอเคพายุมันเข้าไปแล้วครับ มันมีการสร้างหมู่บ้านด้วยนะมึงทุกคนมันมีการสร้างหมู่บ้านเว้ยเอาคนมาอยู่อะไรเงี้ย เชี่ยโคตรเดือดเลยเกมเนี้ย อัปเกรดแบบ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อัพอะแบบเขาร้องขอชีวิตอะ อัปเดตแบบร้องขอชีวิตอะไอ้โคตรเดือดอะ อัพแบบจนแบบไอเมื่อก่อนที่โฆษณาไว้เมื่อก่อนไปทำไม่ได้ตอนนี้แม่งทำเกินไปแล้วอะเหลือเชื่อ แล้วก็สร้างเครื่องวิเคราะห์ นะครับผม เครื่องวิเคราะห์ สิ่งก่อสร้างมา เครื่องวิเคราะห์เชื่อมต่อแล้วคำแนะนำผู้ใช้ งานควรเก็บกู้ข้อมูลที่เสียหายจากเทคโนโลยีที่ถูกพังไว้ ที่ถูกฝังไว้อ๋อไอเทคโนโลยีบ้านนั่นนะ ติดตั้งและใช้งานเครื่องวิเคราะห์ วิจัยเทคโนโลยี วิจัยโครงสร้าง อ๋อไอเครื่องนั่นแหละนี่อุ้ยเราได้แกน warp แล้ว ไม่ใช่แกน warp มาแกน warp ค่าใช้จ่ายคูณ2ข้อมูลที่เสียหาย โอ้โห ใช้ไม่เยอะนะ ผมว่าน่าจะใช้เวลาแป๊บเดียวโอเคผมขอหาตัวไปครับขอตัวไปหาก่อนใช้แผ่นไอ้เจ้านั่นท่อแล้วก็ไอ้นั่นโอเค ไปละหาแป๊บ โอเคก่อนหานะครับมันจะมีภารกิจอยู่เดี๋ยวเราตามหาไปด้วยเลยแล้วกันนะครับก็คือ ให้หาเทคโนโลยีที่ถูกฝังเอาไว้ก็คือกด F นะครับแล้วก็จะเจอกับเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยเครื่อง หาที่ใกล้ๆก่อนนะครับ ใกล้ๆมีปะ อันนั้นใกล้สุดปะ โอเคอันนั้นใกล้สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยนี่ก็ใกล้นี่ อันไหนใกล้กว่าวะอันนู้นใกล้กว่า เฮ้ยอันนี้ใกล้กว่า ไปดูกันครับ ตาย ออกมาจากที่นั่นออกไป ยาย อย่าเด้อสืออย่าเด้อ ตายฮะ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ จิ้ม นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เทคโนโลยีที่สูญหายโดนฝังเอาไว้นี่ แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่มาข้อมูล ที่เสียหายนะครับด้านขวานะเป็นแบบแล้วเอาไปโจยเครื่องได้ ไปกันเลย ค้นคว้าข้อมูล โอ้สตอร์มอีกแล้วอ่ะ มันย้ายได้ป่าวะตรงเนี้ย ท่ามกลาง storm ไปเลยแล้วกัน โอเควิจัยเทคโนโลยีนะครับ อ๋อมันใช้ได้เลย โอเคสามารถใช้ได้เลยครับอ๋อไม่ใช่ต้องเอามาปลดล็อกก่อนถึงสามารถที่จะไอ้นี่ได้ เราต้องใช้ด้าน4แล้วก็โซเดียมเดี๋ยวผมไปหาโซเดียมแป๊บ มาน่าจะครบแล้วนี่ครบแล้ว เย้ ได้ปะครบปะ ได้แล้วนี่ไงก็ทำแล้วเนี่ย อ๋อแล้วเราก็สร้างได้เลยเหรอ นี่ไงที่ warp เสร็จคิว
Radiation protection.
ฟูลิง ไปตรงนี้กันนะครับ โอ้ยที่ warp แล้วเว้ยวู้ฮู้ จะตายแล้ว อย่าเด้ กำลังจะตายครับ ตอนนี้เราได้ที่ warp แล้วก็คอมพิวเตอร์เพื่อเปลี่ยน ชื่อฐานได้ด้วยเหรอ ไป ก็จะเปลี่ยนชื่อกูตายก่อนละ นี่ครับบันทึกฐานใหม่นะครับ นี่มันเอาสามารถเอาถ่ายรูปไปด้วยโคตรเท่เลย บ้านหลังน้อย บ้านน้อยคอยรักเมื่อก่อนไม่มีหรอก ไม่มีจริง หรือฐานได้ด้วยครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนชื่อได้ด้วย โฮม01จับไปครับไอ้หนุ่มเรียบร้อยออก noise แล้วก็ teleport นะครับผมเครื่องมือปฏิบัติเชื้อเพลิงชีวภาพได้รู้ตัวอะไรมันกึบกึบวะ แล้วก็เรียนรู้ไอ้นั่นอีกรอบนะครับ มันจะมีเทคโนโลยีอีก นี่ นี่เลยเราต้องใช้ ข้อมูลที่สูญหายแล้วก็ เครื่อง save นำทาง เครื่องปฏิบัติเชื้อเพลิง เราต้องทำเครื่องนี้ก่อนครับ ทำเครื่องนี้ ต้องหามา2ชิ้นไอ เทคโนโลยีที่สูญหายมันต้องใช้นะคูณ1ใช้ถึงจะปลดล็อกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไป สร้างมาสร้างต่อนะครับผมโอเค ก็ผมว่า part นี้จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์มาเพิ่ม part หน้าเราจะได้ซ่อมทีเดียวเลยเราจะได้แบบทีเดียวจบเลยนะครับผม จะได้ไปจากดาวดวงนี้สักทีไอ้บ้าเอ้ยโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมไปเลยเคยบ๊ายบายโอ้โหเย้